ใกล้ชิดท่านเนี่ยก็สัมผัสได้เช่นเดียวกันว่าเพิ่นเพิ่นเอ็นดูนะครับแล้วก็บอกตลอดว่าเป็นลูกชายลูกสาว และที่นี่เมื่อวานครับมีโอกาสไปงานรำบวงสรวงซึ่งมีพี่น้องขอนแก่นในทุกๆจังหวัดในทุกๆอำเภอยี่สิบกว่าอำเภอของจังหวัดขอนแก่นมีตัวแทนมา สี่หมื่นห้าพัน คนอย่างต่ำนะครับเมื่อวานนี้เต็มถนนทุกสายเลย จุดศูนย์กลางก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นนะครับแตกแขนงไปตามเส้นถนนนะครับ คนมาหลายแห่งแล้วก็ออกสื่อทุกช่องแล้วก็ได้รับเกียรติแบบ เป็นผู้นำ อ่าเป็นเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น finale ของงานเออเพิ่นได้จัดหม่องให้แฟนกับบอยได้ฟ้อนแล้วผู้ว่าก็ เวลายางไปใส่ทันกับสิเชิญ เราก็เฮากับบอกกล้าเนาะบ่หาญ เฮากับบ่หาญบ่กล้าที่สิอยู่ใกล้เพิ่นแม่นบ่ครับ บ่กล้าที่สิ อ่า อยู่ไกลไปแม่นบ่ครับเฮาก็บ่กล้าตีตนเสมอท่านเนาะ แล้วทีนี้ พอเวลาท่านจะไปตรงจุดไหนเนี่ย ก็สิควบมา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 อยู่ข้างพ่ออยู่ตรงนี้อ่ะอยู่ตรงนี้แอนอยู่ตรงนี้บอยอยู่ตรงนี้ ภรรยาท่านผู้ว่าก็คือกันนะครับเพิ่นครับมีเมตตาสูง นะครับ โอ้ยครับภูมิใจอยู่ดอกเกิดมาในชีวิตก็บ่คิดว่าสิได้มาอยู่จุดนี้เนาะเห็น พี่น้องขอนแก่นก็ เพิ่นก็ต้อนรับดีผมก็ซ้ำมาเป็นคนขอนแก่นแหละนี่เพราะว่าบ้านก็มาอยู่ขอนแก่น มาซื้อบ้านกับแฟนอยู่ขอนแก่นก็มาใช้ชีวิตอยู่ขอนแก่นแต่ว่าสำนักงานหมอลำก็อยู่สารคามแต่ก็กลับตลอดนะเพราะว่าก็ไปเบิ่งแม่เบิ่งยาย แต่ว่าชีวิตช่วงนี้ครับมาปักหลักอยู่ขอนแก่น ตั้งแต่แต่งงาน วันที่สี่ที่จะที่จะจดทะเบียนนะทุกคน วันที่สี่ที่จะจดทะเบียนนะ ภรรยาราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับคุณแม่จะเป็นนายทะเบียนให้ สิเป็นนายทะเบียนให้ คุณโอ๊ตสวัสดีครับ หนึ่งพันแปดร้อยคนที่ตื่นเช้า ท่านวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นแต่ก่อนท่านเคยเป็นวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ แต่ก่อนตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนยุคโควิดอีกนะครับท่าน support บอยสิริชัยมาโดยตลอดเลย นะครับ ก็เรียกใช้เรียกหาเรียกไปร่วมงาน สี่พันห้าพันหมื่นหนึ่งตามงบผมก็ไป ได้เท่าไหร่ก็ไป ไปช่วยงานจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วท่านย้ายมาที่ขอนแก่นเพิ่งย้ายได้นาสิบประมาณ ท่านย้ายมาที่ขอนแก่น